สัญญาณเตือนว่ากระเพาะอาหารของเราเริ่มมีปัญหามีอะไรบ้างไปดูกันค่ะ 1. จุกแน่นกลางอกหรือลิ้นปี่ 2. ปวดท้องหลังอาหาร ปวดท้องแบบหน่วงๆนะคะ หรือปวดบริเวณลิ้นปี่หลังจากกินอาหารแล้ว 3. ท้องอืดท้องเฟ้อเรอบ่อย 4. คลื่นไส้อาเจียนหรือเบื่ออาหาร 5. น้ำหนักโดยไม่ได้ตั้งใจแต่ว่าตรงพุงป่องเพราะว่ามีกรดหรือแก๊สในกระเพาะอาหารเยอะ อันนี้นะคะก็คือ 5 อย่างหลักๆนะคะ ที่เตยเนี่ยยกมาจริง ๆ แล้วเนี่ยอาการเนี่ยมันมีมากกว่านี้อยู่นะคะ ให้ทุกคนนะคะลองสังเกตตัวเองดูว่าตัวเองเนี่ยมีอาการตาม1ใน 5 นี้หรือเปล่านะคะ เพราะว่าถ้าเกิดว่ามีเนี่ยรู้ตัวเร็วนะคะ เรายิ่งได้เปรียบค่ะ และถ้าเกิดว่าใครนะคะเป็นตามอาการ1ใน 5 นี้นะคะ เตยขอแนะนำเป็นตัวนี้เลยค่ะ ก็คือเป็นผงกระเจี๊ยบเขียวผสมผงกล้วยดิบนะคะ คือตัวเนี้ยเตยทานตลอดนะคะ เตยอัปเดตอาการตัวเองลงแทบทุกคลิป ถ้าเกิดว่าทุกคนได้ติดตามนะคะ เตยป้ายยาตั้งแต่แพ็กเกจยังเป็นซองจนปัจจุบันนี้เขาเปลี่ยนเป็นกระปุกแล้วนะคะ ดังนั้นถ้าเกิดว่าใครมีอาการตาม1ใน 5 นี้ แนะนำเลยค่ะ